สวัสดีครับนะครับมื้อนี้นะฮะ เดี๋ยววันนี้นะฮะกับเมนู ง่ายๆที่เราจะทำแบบวิถี พอเพียง วิถีชาวบ้านนะฮะเดี๋ยวเรามาอันนี้เดี๋ยว ได้ไก่มาชิ้นหนึ่ง ไก่ชิ้นหนึ่งนี่ อันนี้มูลค่า30 บาท30 บาทนะครับ ไก่ชิ้นนี้30 บาทแต่ว่าเราไม่ได้ใช้หมดนะฮะจะใช้เพียงบางส่วนเท่านั้นนะครับ นี่ แล้วก็จะมี อันนี้ มี บะหมี่ บะหมี่2ห่อ กินห่อเดียวยันว่าอิ่มพอพี่น้องเดี๋ยว2ห่อเราจะเอาอันนี้กับ2อันนี้ มาฟิวชั่นกันเราจะทำเป็น เมนูแบบไหนเดี๋ยว ไปติดตามชมโอเค ไปกันเลย นะครับเริ่มจาก เอาเส้นบะหมี่เนี่ยแช่น้ำเย็นธรรมดาไม่ต้องลวกน้ำร้อนนะฮะแช่น้ำเย็นไว้นะฮะ พอให้มัน อุ่มน้ำไว้ซะหน่อยนะครับ แช่น้ำเย็นนะครับ จากนั้นแล้วก็เริ่มผัดพริกมาเนี่ย แล้วก็ใส่เนื้อไก่ลงไป ผัดผัดผัด แล้วก็ปรุงด้วยจัง ผัดกะเพราอะไรพี่น้องนะฮะชอบแบบไหนก็ปรุงใส่แบบนั้นแหละนะฮะแล้วก็ เอาเส้นที่เราแช่น้ำเย็นไว้เมื่อกี้เนี่ยนะฮะมาผัดรวมกันอีก ผัดใส่กันนี่ เราจะทำเป็นแบบ กะเพรามาม่า <laughs> มาม่าผัดกะเพราว่าเด้เอา ไปผัดเสร็จผัดแล้วก็ปรุงนะฮะ ปรุงชอบแบบไหนก็รสไหนก็ปรุงแบบนั้นแหละนะฮะไม่ได้ตายตัวชอบแบบไหนทำแบบนั้นนะครับ พอมันได้ที่แล้วนะครับเส้นเริ่มแห้งเริ่ม เขาเรียกอะไรมีความเข้าน้ำเข้าเนื้อกันแล้วนะเส้นก็แห้งได้ที่แล้วนะครับ ไม่ถึงบริเวณเส้นแห้งในเส้นหมายถึงว่า มันได้พอดีแล้วนะฮะก็ใส่ใบกะเพราลงไปนี่ นะฮะแล้วก็โคเลโคเลเรียบร้อยมากินนำกันทีเนี้ย นะฮะเรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือ เห็นชัดไหมเนี่ย นี่คือ เมนูของเรา มาใกล้ๆนี่ โดนแดดขยับก่อน ขยับอีก นี่คือ เขาเรียกอะไรเมนูประยุกต์ ผัดกะเพราใส่เส้นมาม่านะฮะถ้าเกิดว่า นะครับ ถ้าเกิดว่า ถ้าไม่ใส่ใบกะเพราก็เป็นผัดมาม่าธรรมดาถ้าใส่ใบกะเพราเขาก็เรียกผัดขี้เมาหรือเปล่า <laughs> นะฮะเอา นี่แหละครับ ง่ายๆนะครับทำกินง่ายๆทำกินง่ายๆแต่ก็ยากกว่าผัดกะเพราอยู่เพราะมันต้องผัดเส้นด้วย <laughs> ง่ายว่าซ่านมาที เราลองมาชิมก่อน รสชาติ จัดจ้านไหมนี่ นี่ โอ้ สูตรเด็ดพ่อแม่พี่น้อง ระยะกล้องต้องปานนี้พอดีเนาะ สูตรเด็ดครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ไง <laughs> นี่แหละ เอาได้โฟกัสละ อ่ะ นี่ กล้องก็ไม่ดีอะไรก็ไม่ดีอนาถา <laughs> มาซีมเบิ่งกันไปน้องมันรสชาติจะเป็นยังไง เริ่มจาก แซ่บเลยพี่น้อง แซ่บแซ่บ เปลี่ยนจากลาดเขานะครับเปลี่ยนจากลาดเขามาผัดใส่เส้นแทนกะเพรา เขาท้ายกันได้พี่น้องนะฮะ เข้าท่าเหมือนกันด้วยนี่ แต่รสชาตินี่เผ็ดไปหน่อย <laughs> รสชาติเผ็ดไปหน่อยก็ธรรมดาแหละ ผัดกะเพรามันก็ต้อง เผ็ดแน่จังหน่อยนะครับ ถ้าใครไม่ชอบกินเผ็ดเนี่ยผู้ใดว่ามากินเผ็ดเนี่ยก็บ่ต้องใส่หลายเด้อพี่น้องบ่ต้องใส่เผ็ดเด้อครับใส่ พอดีพอดีนะครับไม่ต้องใส่พริกเยอะก็ได้นะมันจะเผ็ด อันนี้มันเหมาะสำหรับคนที่ ดื่มหนักดื่มแล้วแห้ง <laughs> ดื่มเลยแห้งแล้วอยากกินอะไรเผ็ดๆให้มันซวง ไม่เลยซวงวะซวงวะเนี่ย อันนี้ก็เป็น อีกเมนูหนึ่งที่ กินแล้วนะกินแล้วจะสวงวะสวงวะ คำว่าสวงวะคืออะไรนะฮะคำว่าสวงคืออย่างนะก็คำว่าสวงภาษาอีสานนะครับภาษากลางเขาเรียกว่าส่างนั่นแหละ สวงมันจะได้สวงมันจะได้ส่างส่างเมาบ้าง ส่าง มันจะได้ส่างเมาภาษาอีสานเขาเรียกสวงมันจะได้สวง ภาษากลางมันจะได้ส่าง นั่นแหละ ว้า ข้ากระบอก เส้นก็ ที่จริงเนี่ยนะฮะ ที่จริงก็ทำผิดไป ไม่ได้ทำผิดหรอกที่จริงเขาบ่น่าจะแช่น้ำ ไม่น่าจะเอาเส้นแช่น้ำนะฮะน่าจะแบบเอาเส้นแห้งลงไปผัดเลย เพราะว่า ผัดกะเพราของเขาเนี่ยเขาเติมน้ำลงไปอยู่แล้วเนาะครับเขาบ่ต้องแช่เส้นก็ได้เขาเอาเส้นแห้งๆลงไปผัดเลยก็ได้ นะมันจะได้ความยืดหยุ่นของเส้นพอดีนะฮะแต่นี่ก็ไม่เป็นไรทำแบบนี้ก็ได้แล้วแต่ชอบ นะฮะ จะข้าวหลังเนี่ย ผมว่าจะนะครับผมว่าจะ เอาเส้นแห้งลงไปผัดใน กะเพราเลยนะครับ มันจะได้เส้นแบบ ก็เรียกอะไรกรุบกรุบเหนียวเหนียวยืดเหนียวเหนียวพอดีพอดี วันนี้เส้นมันนิ่ม เส้นมันนิ่ม แต่ก็อยากได้แบบ ก็เรียกว่าเป็นแบบ เส้นหนึบหนึบเส้น นะ แข็งแข็งในจังน้อยนะพ่อแม่พี่น้องเส้นแบบ แข็งแข็งขึ้นมาในจังน้อยหนึบหนึบนั่นแหละอันนี้เส้นมันนิ่มๆแล้วแต่ใครชอบ แล้วก็ วาย แซ่บเป็นตาหน่ายโอเค โอ้ สุดยอด อร่อย จนคำสุดท้ายอร่อยจนคำสุดท้ายนะครับ มา คำสุดท้ายและท้ายสุด อ้าว แซ่บใช้ได้อยู่นะครับผู้ใดอยากลองไปเห็ดเบิ้งกะ ลองไปทำดู นะครับเผื่อติดใจ เผื่อติดใจในความอร่อยนะครับอ่ะ กินแล้วกะ เดี๋ยวพาไปเลาะบ้านนะครับเดี๋ยวไปเดินเลาะบ้าน โอเคไปเล่นโรงเรียนไปเล่นโรงเรียน นัดหมู่ไว้โรงเรียนเดี๋ยวไปหาหมู่โรงเรียนโอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่โรงเรียนประจำหมู่บ้านโอเค วิถีคนจร วิถีแห่งชีวิต วิถีแห่งความสุข วันนี้นะครับเดี๋ยวมา ดูเด็กสร้างคือเด็กปั้นนักกีฬาตะกร้อนะครับเราก็จะมี เขาเรียกมีเกมให้เล่นนะครับ มีเกมให้เล่น
ครับ สวัสดีครับ
ว่างไหมครับ
บ้างครับผมสามคนทันมา
ผมจะมีเกมให้คุณเล่นคุณ คิดเขาบอกว่าคุณเนี่ยเป็นนักตะกร้อที่มีชื่อเสียงในหมู่บ้าน ผมก็จะมีเกมให้คุณเล่นคือแบบนี้นะครับ
แบบไหนครับ
ผมจะมี ขวดพลาสติก อยู่สองอัน
ครับ
ผมจะมีขวด พลาสติกนี่ อยู่สองอัน
ครับ
ทีนี้ผมก็จะใส่แบงค์เข้าไปเนี่ย ผมจะใส่แบงค์100ลงไป
ครับ
กับแบงค์20 บาทลงไป
ครับ
มันจะมีอยู่สองอัน
ครับ
อันหนึ่งก็คือ100 100ผมจะไว้ตรงนี้
ครับ
ลงไป คุณเตะได้อันไหน คุณก็เอา อันนั้นไปเลย
ครับ
แต่ว่า คุณแบบว่า ขึ้นฟาดไหนคุณสาธิตที่คุณฟาดเป็นไหม สาธิตดิ
ได้ครับผม
คุณต้องทำแบบนี้คุณต้องขึ้นฟาด ตีลังกากลับหลัง คุณต้องขึ้นฟาดตีลังกาคุณสาธิต
ครับ ผมต้องเตะก่อนใช่ไหมครับ
สาธิตลองดูสิคุณต้องท่านี้นะ ดิคุณเตะท่านี้
ครับ
คุณเตะท่านี้ทีนี้ผมก็จะเอาขวดเนี้ยไปวางไว้ในตำแหน่งตรงไหนก็ได้ในสนาม
ครับ
ถ้าคุณเตะโดน นะครับ คุณเตะโดนนะครับผมก็ให้คุณเตะแค่5ลูก
ครับ
5ลูกต้องโดนถ้าคุณโดนคุณก็เอาไปเลยโดนอันไหนคุณก็เอาไปเลยแต่ถ้าไม่โดนก็ไม่ได้
ครับ โดนทั้งสองอันก็เอาไปสองอันใช่ไหมครับ
โดนทั้งสองอันก็เอาไปทั้งสองอัน โอเคไหม
โอเคครับ
โอเคครับ5ลูก5ลูก ให้เขาเตะ5ลูกโดนอันไหนก็เอาอันไปเลยโดนสองอันก็เอาสองอันไปเลยทีนี้เรามาวางนะครับ ผมจะวาง อันนี้ง่ายๆหน่อยอันนี้ง่ายๆหน่อย20 บาท ใบแบงค์20วางตรงนี้ นี่ วางนี้20 บาท
โอ้คอนเทนต์ครับคอนเทนต์วัยรุ่นตะกร้อ
ทีนี้ อันนี้ก็วางตรงนี้
วัยรุ่นบอลครับวัยรุ่นบอล
นี่ตรงนี้ทีนี้เราก็มาดูว่า
โอ้คอนเทนต์
5ลูกนี่5ลูกนี่นะฮะเขาจะ
โอ้อย่างเท่นะครับ อันนี้ตากล้องงุ้ยนะครับโอ้โห
เตะถูกกี่ลูกนะครับเอา ต้อง ทีนี้ก็ผมก็จะเป็นคนโยนนะครับ ผมโยนใช่ไหม
ได้ครับได้ครับ
หรือคุณจะโยนเอง
แล้วแต่คุณเลยครับ
ฮะ คุณเอาถนัดแบบไหน
เดี๋ยวผมดอกก็ได้ครับคุณไปรอตามตะกร้อให้ผมครับ
ทีนี้เรามาชมกันนะครับว่า นักตะกร้อที่มีชื่อเสียงในหมู่บ้าน นะครับจะสามารถเตะโดน เป้าไหม
ครับ
นะครับ5ลูกนะครับ
ครับ
โอเค เริ่มเลยเลยครับ
รุ่นบอลรุ่นบอล
เอา
รอชมนะครับผม
อันนี้คือลูกแรกนะครับลูกแรก นะครับ อ๋อลูกแรก ไม่ผ่านครับ
คอยดูลูกสองครับ
เอา ลูกแรกไม่ได้นะครับลูกแรกไม่ได้ อันนี้
ผมจะเอาแบงค์ร้อยนะครับ ว้าว ไม่ได้นะครับลูกนี้ไม่นับนะครับลมพัดขวดล้มนะครับผม
พัดครับ
โอ้ย
เอา
นะครับ
ครับ
โอ้
ไม่โดนครับไม่โดน
มันต้องโดนนะครับผู้ชมขวดมันล้มเหรอครับ
สองลูกแล้วครับ สองลูกแล้ว สองลูกครับ
ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเรื่องยากนะครับเนี่ย
โอ้มันยากเกินไปดิครับ เดี๋ยว
โอ้ขวดล้ม
ยากเกินไปครับเดี๋ยว ขยับให้ครับ เอาตรงไหน เอาง่ายๆเอา
ครับครับ
เอา สองลูกแล้วนะครับเหลืออีก3นะครับ
ครับ ครับ
โอ้ต้องใส่ตรงนั้นไม่ใช่เอาตรงนี้ครับต้องใส่ตรงนั้นครับเอา3 ลูกผ่านไปนะครับ
ผมคิวผู้ภาครอบผมตีอัดผู้ภาค
3ลูกแล้วครับ อ๋อเหนื่อยแล้วนะครับ
ยกพลาดครับ
ยกพลาดเอา3ลูกแล้วครับอีก2ลูกครับ2ลูกสุดท้าย
เฮ้ย ผมสิได้กินบ่เนาะครับหลวงโพงนะ
ย้อนหน้ายังเหม็นกว่า เอาครับลูกสุดท้ายครับ ลูกสุดท้ายครับ
อดเลยครับท่านผู้ชมครับอดเลยครับแบบนี้
คอนเทนต์หนึ่งเงินอยู่ว่ะ
ก็ ผลสรุปนะครับ นักตะกร้อของเรานะครับพลาดเป้าไป5ลูกนะครับก็ไม่ได้รับ รางวัลนะครับไม่ได้รับสัก อันเดียวนะครับก็ถือว่า สนุกสนุกกันนะครับว่า ความสามารถของเขาจะ ทำได้ไหมสรุปแล้วทำไม่ได้นะครับโอเคเจอกันคลิปหน้าบายบาย